และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
คือ perk มันนะไอ้ perk เคียเนี่ยไม่จำเป็นละคือ perk มันจะมีสาม perk ครับนะสำหรับตัวใหม่ นะ ตัวนี้ชื่อว่า Taurie Cain Taurie Cain Hurricane อะไรไม่รู้แหละ something สักอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีสาม perk นะก็คือ perk นี้การภาวนาอีกาแฝงร้าย perk นี้ก็คือไปสวดใต้ดินเหมือน perk ไอของเซเบิลอะสวดใต้ดินเสร็จปุ๊บสวดแล้วเราจะติดผุพังไปตลอดทั้งเกมครับแต่ว่าเซอร์ใน map ทุกคนอ่ะจะได้เอฟเฟกต์ถ้าเกิดอยู่ในเสียงหัวใจ killer อ่ะ แล้ว killer มันทำอีกาบินเราจะเห็นออร่าฆาตกรสองวิ ไม่ค่อยดีส่วนตัวคิดว่าไม่รู้ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยดีอะเฉยๆอะเอาไปก็แต่เอาไปคนนึงก็ได้แหละแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเฉยๆแล้วก็ perk เลิกฟ้าผ่าเลิกฟ้าผ่านี้คือเราไปฮิวคนไหนเสร็จปุ๊บเราจะได้ชาร์จมาครับเวลามีคนมาฮิวเราเราสามารถกดปุ่มเพื่อให้ติดสถานะผุพังหลังจากผ่านไปนาทีนึงจะกลับมาฮิวได้ไอ้จะกลับมาแข็งแรงก็คือไม่ต้องเสียเวลาฮิวว่างั้นอารมณ์แบบว่าสมมติเจ็บสองคนเราฮิวเพื่อนแล้วก็เพื่อนแตะเราปุ๊บเรากด perk นี้ พอเรากด perk นี้ปุ๊บพอเรากด perk นี้ปุ๊บเราก็จะติดสถานะผุพังครับหลังจากผ่านไปหกสิบวิเราก็จะหายเจ็บ อืมส่วน perk อันนี้คือ perk ดีสุดครับของตัวนี้นะ perk นี้คือเป็น perk meta แน่นอนคือถ้าเกิดเราไปใกล้เสามันจะมีปุ่มช่วยอีกปุ่มหนึ่งขึ้นมาครับที่ไม่ใช่แบบกดคลิกซ้ายอ่ะถ้าเกิดเราใช้ perk นี้อ่าถ้าเกิดเราใช้ perk นี้มันเปลี่ยนปุ่มช่วยใช่ไหมช่วยเสร็จปุ๊บเราจะ trade phase กับเพื่อนครับสมมติเพื่อนโดนแขวนไปทีนึง phase ของเพื่อนจะมาอยู่ที่เราแทน อ่าแต่ว่าเราใช้พอใช้ perk นี้ปุ๊บเราจะติดสถานะปลอดกำบังนะระวังตัวด้วยถ้าเกิดผีเฝ้าหรือโซนอาจจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดช่วยปุ๊บก็โดนตีทีเดียวล้มเลยอ่าแต่ถ้าเกิดแบบผีเฝ้าจัดแล้วเราโดนตีทีนึงก่อนแล้วเราค่อยไปช่วยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้อยู่ perk นี้ meta แน่นอนผมบอกเลย perk trade phase กันผีซ้ำ อืมชิบหายทั้งบางผมบอกเลยผีอะชิบหาย <laughs> ชิบหายทั้งบางแน่นอน perk นี้อืม perk ที่นี่ขี้โกงมากเลยนะถ้าเกิดแม่งจุกเก่งอ่ะ อ่ะเรียบร้อยหนึ่งทีไปแล้ว
So,
และ perk นี้แม่งส่งผลทั้ง map ด้วยนะ ไอ้ perk ที่เอละ เอาไอ้เหี้ยเดินมาลายนี้เฉย พับเลย ไปไหนอะหนู เนี่ยตัวตัวนี้มันใช้ perk perk ขวาครับเดี๋ยวมันจะหายเจ็บ อีกสักพักนึงมันน่าจะใกล้หายเจ็บละ เห็นปะ โอ้แต่มันนานอยู่นะเนี่ยกว่าจะหายเจ็บอะ ถือว่า ดีหรือเปล่าวะไม่รู้ว่ะ แปลกๆ อ่ะเรียบร้อยไอ้สัตว์ เนี่ยอันนี้มัน phase สองใช่ไหมเดี๋ยวเรา trade phase ให้มัน นี่เห็นปะ อันนี้คือจังหวะการใช้ที่ดี จังหวะการใช้ที่ดีคือแบบนี้ เห็นไหมแล้วเพื่อนก็จะยังไม่ตายครับไอ้เหี้ย perk แม่ง S tier จะสัตว์อะผมบอกเลย เออเรื่องของมึงเหอะเฮ้ย เย็ดแม่นี่กูตบหัวเลยไอ้สัตว์แม่งนั่งอะไรบังกูไอ้เหี้ย ดูดิไอ้เหี้ยเพื่อนอีกคนนึง trade phase อีกแล้วทุกคน ใช่ปะ เออมัน trade phase อีกแล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีวันตายไอ้สัตว์ดูดิ ไอ้สัตว์ <laughs> ทุกคน มัน trade phase อีกแล้วเห็นปะไอ้สัตว์ You will never die ไอ้สัตว์อืม perk นี้มาแน่ครับ meta หน้าแต่ผีเห็นนะอันนี้ผีมันน่าจะไม่ได้ดูนะแต่ผีเห็นนะครับว่าแบบว่ามัน trade phase กันอะ ไม่ขึ้นไล่ล่าครับโดดกี่ทีก็ได้ รู้ป่ะทำไมไม่ขึ้นไล่ล่า มันมีวิธีอยู่นะทุกคน ไอ้เหี้ยขึ้นแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเต็งว่ะ เวลาเราโดดหน้าต่างไปอะครับปล่อยปล่อยชิปก่อน คือมันจะขึ้นไล่ล่าไม่ขึ้นไล่ล่ามันอยู่ที่ว่าเรากดเราโฮชิปไหมอะ ใจเย็นจ้ะน้อง ว้าว กูไปเลยแค่นั้น หนังอินเดีย ยังไงคือเวลา ไอสัตว์เล่นกับหมา ไอ้นี่ไงคุณรู้หัวหมา คือเวลาเรากระโดดอ่ะคือเมื่อกี้เป็นจุกเด็กด่านบ้านไอ้ด่านบ้านใหญ่ใช่ปะคือ killer มันต้องออกซ้ายเพื่อที่จะเพื่อที่จะเดินอ้อมมาไม่ข้ามหน้าต่างถูกปะคือ คือเวลาเราโดดเสร็จปุ๊บอ่ะพอเรากด shift เราวิ่งมาแล้วเรากด spacebar ไปแล้วเราปล่อย shift ได้เลยไม่ต้องกด shift คือถ้าเกิดมันจังหวะที่มันไม่ได้มองเราอ่ะ แล้วเราปล่อย shift อ่ะ มันจะหันซ้ายใช่ป่ะเราจะไม่อยู่ในหน้าจอมันพอเราไม่อยู่ในหน้าจอมันอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นไล่ล่าคือการไล่ล่าของเกมเนี้ยมันจะเกิดมันจะเริ่มขึ้นก็ต่อเมื่อ killer ได้ตีหรือว่า sur กด shift เราวิ่งเข้าใจปะคือถ้าเกิด sur โดด sur เดินอ่ะไม่ขึ้นไล่ล่าให้นะ เข้าใจไหมเวลาเราโดดหน้าต่างไปอ่ะเราปล่อย shift เออ เข้าใจปะ ถึงแม้ว่าเราจะถึงแม้ว่าเราจะโดดหน้าต่างไวอ่ะแต่คือเราปล่อย shift ก่อนคือคือมันสามารถกด shift เพื่อวิ่งแล้วโดดหน้าต่างได้ก่อนใช่ปะหลังจากที่เรากด spacebar เพื่อโดดหน้าต่างไปแล้วอ่ะเราปล่อย shift เลย แล้วเราเดิน เดินก่อนพอมันหันมุมมองไปทางซ้ายปุ๊บเราไม่อยู่ในหน้าจอมันใช่ปะ มันแล้วเราค่อยวิ่งต่อมันจะไม่ขึ้นไล่ล่าประมาณนั้น อ่า That dog bite block the exit อ้าว อ้าวตาย